หน่วยบ้านใกล้เรือนเคียง สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนบ้าน จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนบ้านเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามกับเพื่อนบ้าน ซึ่งกิจกรรมก็จะมีมากมายหลายอย่าง กิจกรรมมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ 1. ทำความสะอาดชุมชน
ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนบ้านแล้วชุมชนของเราก็สะอาดด้วยนะคะ
2. เดินเล่นสวนสาธารณะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้พูดคุยถามข่าวคราวซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านค่ะ 3. กิจกรรมปลูกป่า นอกจากจะทำให้เกิดความร่มรื่นในชุมชนแล้ว เรายังได้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เด็กๆเคยทำกิจกรรมอะไรร่วมกับเพื่อนบ้านบ้างคะ ถ่ายวิดีโอเล่ามาให้คุณครูฟังหน่อยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำคล้องจอง บ้านเรือนเคียงกัน บ้านเรือนเคียงกัน ทุกวันพบหน้า รู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กัน เพื่อนบ้านแสนดี มีน้ำใจช่วยเหลือ อุ่นใจทุกเมื่อ เพื่อนบ้านช่วยเหลือกัน ต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กรรไกร กาว สีเทียน ใบกิจกรรมที่ 4 และ 4.1 ให้เด็กๆช่วยตัดอักษรในใบกิจกรรมที่ 4.1 ที่หายไปจากคำว่าเพื่อนบ้าน แล้วนำมาติดลงในใบกิจกรรมที่ 4 ให้สมบูรณ์ พร้อมกับวาดภาพระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ
กิจกรรมจบแล้ว ไว้พบกันอีกนะคะเด็กๆ